เอาละครับ ในวิดีโอนี้เดี๋ยวจะพาสร้าง Certificate อันแรกให้กับเซิร์ฟเวอร์นะครับ ซึ่งในในที่นี้เราจะใช้ Certificate เนี้ยกับเซิร์ฟเวอร์ของเราเองนะครับ ซึ่งเมื่อเราลงโปรแกรม CA Server เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถสั่งให้มันสร้าง Certificate ได้ ก่อนอื่นเลยเราก็เข้าไปที่หน้าแอดมินของตัว EJBCA นะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้าแอดมินแล้วมันจะขึ้นมาเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้ ในตัวแอดมินของมันเองเนี่ย มันจะมีโปรไฟล์ของ Certificate ที่เป็น default อยู่แล้วหลายตัวนะครับ อย่างเช่น end user หรือ O C S O C S P Signer หรือ root CA หรือ server อะไรต่างๆ หรือ sub CA ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะสร้าง cert ให้กับเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราก็จริงๆ เราสามารถใช้ตัวโปรไฟล์ที่เขามีให้เลยก็ได้ แต่ว่าถ้าเราต้องการจะดูว่า เอ๊ะ สมมติเราอยากจะรู้ว่าในโปรไฟล์นี้มันมีdetail อะไรบ้าง ถ้าเรากดคลิกที่ edit profile มันจะบอกว่าไม่ให้ไม่ให้ edit เพราะว่ามันเป็นตัวที่ fix มา วิธีการก็คือว่าเราสร้างเป็นโปรไฟล์ใหม่ของเราเอง โดยใช้ detail จากโปรไฟล์ข้างต้นนะครับ ก็คือเราคลิกที่เซิร์ฟเวอร์ก่อน แล้วเราก็มาตั้งชื่อว่า cert for server เราตั้งชื่อว่า cert for server นะครับ แล้วก็เลือกที่ use select as a template เพราะว่าเราจะให้ template ตัวโปรไฟล์ใหม่ของเราเนี่ย มีลักษณะเหมือนกับตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บ เราก็สามารถที่จะดู edit profile อะไรต่างๆ ได้ ซึ่งในโปรไฟล์เนี้ยมันก็จะมีการกำหนดค่าต่างๆ เซตค่าต่างๆ ว่า cert นี้จะเอาไปใช้กับอะไรอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เราจะตั้งเป็น default ไปเลย default ไปทุกๆอย่างเลยนะครับ ซึ่งถ้าเราไปใช้กับเซิร์ฟเวอร์นะครับ มันจะต้องมีตัวนี้ก็คือ digital signature กับ key encipherment ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ server authent นะครับ ก็จะมีเท่านี้ ส่วนอันอื่นก็ไม่ได้มีอะไร ก็เป็น default ไปก่อนนะครับ แล้วก็กด save เราก็จะมีโปรไฟล์ของเราเองนะครับ ชื่อว่า cert for server นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้เราก็ไปดูที่อะไรเราจะสร้างนะครับ เราจะสร้าง cert ให้กับเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ เราก็ต้องไปดูที่ในส่วนของ R A function นะครับ ดูที่ entity end entity profile นะครับ พอเข้ามาปุ๊บมันจะมีโปรไฟล์ต่างๆ อ่ะ ตอนนี้มันมีโปรไฟล์อันเดียวก็คือเป็น เป็น empty อันเดียวนะครับ ทีนี้เราจะสร้างโปรไฟล์ใหม่ขึ้นมา ก็คือ เราจะสร้างเป็นโปรไฟล์ที่ชื่อว่า server entity server entity เลือกที่ empty นะครับ แล้วก็เลือกที่ select as template โอเค มันบอกว่าไม่ให้ ไม่ให้ไม่เป็นไร เอาใหม่ server entity นะครับ แล้วก็ add ไปเลย add ไปเสร็จปุ๊บนะครับ เราลองมาดู edit ว่าในส่วนของ entity ที่เราจะสร้างขึ้นเนี่ย มันต้องการให้เรากำหนดอะไรบ้าง อย่างเช่น เราจะสร้างขึ้นเนี่ย มันก็ต้องมี username กับ password นะครับ แล้วก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ ที่สำคัญก็จะมีคือ cert ตัวนี้จะเอาไปใช้กับอะไรนะครับ ก็คือ cert ตัวนี้จะเป็นโปรไฟล์ตัวนี้จะเป็นเราจะใช้ในการสร้าง cert สำหรับเซิร์ฟเวอร์นะครับ สร้าง cert สำหรับเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ในส่วนของ default token เนี่ยให้เขาเป็นคน generate เอง เพราะเดี๋ยวเราจะให้เซิร์ฟเวอร์นะครับ สร้างตัว request form นะครับ ซี เอส อาร์ form แล้วก็ส่งมา แล้วก็ให้ generate ออกไปนะครับ ทีนี้นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับ นอกนั้นก็ save เรียบร้อย ต่อมาเรามาสร้าง cert ให้กับเซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องการนะครับ เราก็เลือกมาเป็น entity profile ที่เราสร้างขึ้นเมื่อกี้คือ server entity เราเราจะสร้าง cert ให้กับ domain name ของเรานะครับ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย CA ดอท เน็ต แล้วเราก็ตั้ง username ตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าผมตั้งให้มันจำไม่ง่ายประมาณนี้ เราก็ตั้ง password ตั้ง password อีเมลอีเมลก็ใส่เข้าไปนะครับ หรือว่าต่อไปก็จะเป็นตัว common name แต่ common name นี่สำคัญนะครับ คือถ้าเป็น cert สำหรับเซิร์ฟเวอร์ common name ก็จะต้องเป็นชื่อของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ชื่อ domain name แล้วก็กำหนดว่าเป็น certificate แบบ cert สำหรับเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ user generate เองนะครับ ประมาณนี้ user generate แล้วก็กด add พอเรากด add เสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้าเราไปดูที่ในเรื่องของ search entity นะครับ แล้วก็ลอง search ดูว่ามี entity อะไรบ้างในเครื่องเรา มันจะมี super admin ที่เป็นของ admin ที่เราสร้างขึ้นเมื่อกี้ Tomcat ก็คือของตัวเว็บแอปพลิเคชันตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย ซี เอ ดอท เน็ต ซึ่งเป็นตัวเว็บของเราเว็บมาตรฐานของเรา นะครับ ซึ่งตอนนี้เว็บมาตรฐานของเราเราจะใช้มันใช้ CA อ่ามันใช้ SSL ได้แต่ใช้ cert ของตัวเอง ที่เป็น self sign อยู่นะครับ ตอนนี้เราจะใช้ cert ที่ที่สร้างขึ้นมาโดย CA ที่เราตั้งนะครับ ทีนี้เราก็เรียบร้อยแล้ว ต่อไปขั้นตอนต่อไปเราจะต้องไปที่เซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ สมมุติว่าเซิร์ฟเวอร์ของเราไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ตัวเดียวกัน แต่จริงๆ ตอนนี้มันอยู่ตัวเดียวกันนะครับ เรา อยู่คนละตัวกันนะครับ นี่คือเราเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์ของเราแล้ว เราเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์ของเราแล้วเรียบร้อยนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องไป gen ไปสร้างตัว request form ก่อนนะครับคำสั่งในการสร้าง request form ก็คือ ตัวนี้ครับ SSL Open SSL นะครับ เราต้องไปสร้างอยู่ที่บนบนตัวเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ ก็คือจะต้องสร้าง key ก่อนนะครับ สร้าง key พอสร้าง key เสร็จปุ๊บ ก็จะเอา key นั้นมาสร้าง request form นะครับ key จะเป็น key ของ ของตัว เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้นะครับ เอาละเดี๋ยวต่อไปผมเข้ามาที่ ผมเข้ามาที่ path ของ config นะครับของ httpd ก็คือของ Apache นะครับ แล้วเดี๋ยวจะสร้าง key ของเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ก่อนนะครับ OpenSSL gen R S A generate key เป็น R S A นะครับ แล้วก็เอาตั้งชื่อชื่อว่าอะไรก็ได้ครับ แต่ว่าเพื่อให้จำง่ายก็อาจจะเป็น ชื่อของตัวมันเองครับ thaica dot net แล้วก็ dot key ตามตัวนี้ครับ ตามตัวนี้เลย แล้วก็ key เป็น สองพันสี่สิบแปด บิต ทีนี้ อ้าว เกือบผิด เกือบผิด เสร็จปุ๊บนะครับก็ enter แล้วเราลองเข้าไปดู มันก็จะได้ key ออกมานะครับ ก็คือจะเป็น ตัวนี้นะครับ คือ thaica dot net แล้วก็ key พอ key เสร็จปุ๊บตัวนี้นะครับ เราจะใช้ key ตัวนี้ในการเอาไปสร้าง request form ใช้คำสั่ง openssl ตัวนี้ครับ อ่า openssl ขีด request นะครับ ขีด อ่า ไม่ใช่ขีด request เฉยๆ แล้วก็ new โดยใช้ key ตัวที่เราสร้างขึ้นเมื่อกี้นี้ แล้วก็ให้ output ของ Form นะครับ เป็นชื่อว่า thaica dot net dot csr นะครับ enter มันก็จะถามว่าเซิร์ฟเวอร์ของคุณเนี่ย ที่จะไป request form เนี่ย ใส่ detail ให้หน่อยซิอ่าเราก็ใส่ว่าโค้ดประเทศเป็น th นะครับเซิร์ฟเวอร์ของเรา อันนี้ไม่ใส่ก็ได้ สิ่งที่ใส่ที่สำคัญก็คือจะเป็น country เป็น organization แล้วก็เป็น cname นะครับ อันนี้ไม่ใส่ อันนี้เป็น organization organization name ตั้งชื่อเป็นของเราเองนะครับ ผมไม่รู้จะตั้งอะไรก็เป็นไทย CA แล้วกัน ตั้งไปเลย แล้วก็ฉัน unit unit ก็ไม่ใส่อะไรก็ได้ครับ แล้วก็ cname cname ตัวนี้ก็จะเป็นตัว server name นะครับ server name ของเราก็คือ www thaica net ตัวนี้ cname นะครับ email address ไม่รู้ ไม่อยากใส่ password ในการ challenge นะครับไม่ใส่ได้ไหม ไม่ใส่ก็ได้ นี่ไม่ใส่ โอเค เสร็จแล้ว มันจะได้ไฟล์ออกมาชื่อว่า c ตัวชื่อ domain name ของเราแล้วก็ .csr นะครับ เป็นตัว ซึ่งตัวเนี้ยมันจะเป็น request form ที่ผูกกันกับ key ตัวนี้นะครับ ฉะนั้นเราจะใช้ request form ตัวนี้แหละไป request เอา certificate มาจากเซิร์ฟเวอร์นะครับ วิธีการเขาบอกว่ากลับไปที่ตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ กลับไปที่หน้า publish นะครับ public web เข้าไปที่ create certificate จาก ซี เอส อาร์ form นะครับ แล้วก็ตั้งใส่ username password ที่เราตั้งเมื่อกี้นะครับ ที่เราตั้งเมื่อกี้ แล้วก็ net นะครับ password ก็ใส่เข้าไป ส่วนในเรื่องของ ซี เอส อาร์ form นะครับ มันจะสามารถอัพเป็นไฟล์ก็ได้ หรือจะหรือจะใส่เป็นเป็น detail เป็นเป็นรายละเอียดของมันก็ได้ ฉะนั้น ให้เราใส่ไปเป็นรายละเอียดของมันจะง่ายกว่านะครับ เราลองเข้าไปดูรายละเอียดของไฟล์ก็คือเราใช้ vi ก็ได้นะครับ dot csr form มันก็จะเป็นตัว certificate request นะครับ ซึ่งเราก็ copy มาเลยง่ายดีนะครับ copy แล้วก็มาวางในนี้ วางในนี้นะครับ นี่คือคำขอที่จะร้องขอ certificate ของ username นี้ password นี้นะครับ ก็คือของเซิร์ฟเวอร์นั่นเอง แล้วก็ result ต้องการจะให้ออกมาเป็นอะไร ซึ่งจริงๆ แล้วเราตั้งไว้แล้วว่าให้มันออกมาเป็น อ๋อ เรายังไม่ได้ตั้ง มันเป็น default ของมันก็คือเป็น เป็นตัว Certificate แบบ พี เอ็ม หรือเป็น พี เค ซี เอส เจ็ด นะครับ เราเป็น พี เอ็ม ก็ได้ง่ายดี เพื่อความง่ายนะครับ เพราะว่า พี เอ็ม เนี่ยเราเปิดขึ้นมาเราก็จะเห็นได้ว่ามันมี detail อะไรข้างในใน cert บ้าง ทีนี้เราก็สั่ง request นะครับ พอ request เสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะได้เป็นไฟล์ออกมานะครับ ให้เราเซฟ เราก็เซฟไฟล์นะครับ พอเซฟไฟล์เสร็จปุ๊บ เราลอง เราลองเข้าไปดูนะครับ ในหน้าดาวน์โหลดของเรา ตัวนี้ ในส่วนของหน้าดาวน์โหลดของเรานะครับ เราลองเปิดขึ้นมาดูก็ได้ว่า Certificate ที่เขาส่งมาให้เนี่ย มันมี detail อะไรเป็นยังไงบ้างนะครับ เราลองเปิดขึ้นมาดู detail มันจะมาแค่เป็น Certificate เท่านั้นนะครับ มันจะไม่มี key มาด้วยนะครับ คือจริงๆแล้วใน Certificate แบบ พี เอ็ม เนี่ย มันก็จะใส่ primary key เข้ามาได้ ไม่ใช่ primary key private key ใส่ private key เข้ามาได้นะครับ แต่ว่าพอถ้าเราสร้างจากการใช้ ซี เอส อาร์ form เนี่ย คือ private primary key มันจะอยู่ที่เครื่องเราอยู่แล้ว ฉะนั้นมันไม่ มันจะไม่ส่งมาด้วยนะครับ เราก็จะมีแค่ cert มานะครับ พอมันมีแค่ cert มาเนี่ย เรียบร้อย เราได้ cert มาแล้วนะครับ เราอาจจะเปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับ ตามที่เราต้องการ อาจจะเป็นบอกว่า my server แล้วกัน อ๋อ ไม่ใช่ my ser my certificate นะ ผมตั้งชื่ออย่างนี้แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วเมื่อเราได้ตัวนี้เรียบร้อยนะครับ จำได้ไหม เรา เรามีคีย์อยู่ใน เดี๋ยวนะ เรามีคีย์อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์เราอยู่แล้วนะครับ ชื่อว่า thai ca net key นะครับ แล้วเราได้ cert มาแล้วจากที่ CA ของเราสร้างให้นะครับ ซึ่ง สองตัวนี้แหละที่จะเอาไปใช้ในในเว็บเซิร์ฟเวอร์ของเราเพื่อให้มันทำงาน SSL ได้นะครับ ทีนี้เราก็จะทำการอัปโหลดตัวไฟล์ cert ของเราเนี่ยเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ เอฟ ที พี นะครับ เข้าไปที่ เอฟ ที พี แล้วเราก็เอา cert ไปเลย ส่ง cert ไปให้เขาเลยนะครับ เอาละส่งไปเรียบร้อยนะครับ เราลองเข้าไปดูครับ โอเค mycert เรามาแล้วเห็นไหมครับ นี่อยู่นี่ เรามี key ชื่อว่าตัวนี้นะครับ แล้วก็มี cert เรา copy ตัวตัว cert ของเราเนี่ย certificate ของเราเนี่ยไปไว้ที่เดียวกันแล้วกันนะครับ copy mycert ไปที่ etc httpd แล้วก็ conf โอเค เรา copy ไปไว้ที่ config นะครับ เราลองเข้าไปดูแล้วกันว่าไปไปหรือยัง โอเค มาแล้ว มี mycert dot pem นะครับ แล้วก็มี key นะครับ เรียบร้อย ต่อไปเราก็แก้ไฟล์ครับ เพราะว่าในส่วนของ ในส่วนของ Apache นะครับ จะต้องทำการแก้ไฟล์ ที่เป็นตัวระบุว่าจะใช้ cert ไหนยังไงบ้างนะครับ ให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ extra นะครับ แล้วก็แก้ไฟล์ที่ชื่อว่า http S S L มีปะ S S L dot config นะครับจำชื่อไว้นะครับ key ชื่อนี้ แล้วก็ my อ๋อเพื่อความง่ายเพื่อความง่าย เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อเปลี่ยน key ก่อนแล้วกันนะครับ เปลี่ยนชื่อก่อนแล้วกันอ่ามันจะเปลี่ยนชื่อโอ้หลงคำสั่งอยู่เลยอืมเปลี่ยนชื่อ www key ให้เป็น my key dot key แล้วกันนะครับ เปลี่ยนชื่อ โอเค เรามี my cert แล้วก็ my key dot my cert dot pem นะครับ แล้วก็ my key dot key ทีนี้เข้าไปที่ extra แก้ไขไฟล์ S S L นะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆ มันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่บอกว่า Certificate ชื่ออะไร path อยู่ไหนนะครับอยู่ไหนเอ่ย S S L on อ่า ตัวนี้ครับ Certificate file ของเราชื่อว่าอะไรนะครับ เราก็เอาคอมเมนต์ออกนะครับ กด I เพื่อแก้ไขนะครับ แล้วก็ไปที่ config cert ของเราเมื่อกี้ชื่อว่า mycert dot pem ใช่ป่ะครับ เราก็ลบออกซะ เปลี่ยนว่าเป็น mycert dot pem แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือตัว key file นะครับ key file ก็ my key ใช่ไหมที่เราตั้งเมื่อกี้ โอเค mykey dot key เรียบร้อยครับ พอได้เสร็จปุ๊บ ในส่วนของ chain ไม่ต้องมีเพราะว่า cert เราสร้างจาก root cert เลย root CA เลย โอเค ทีนี้เราก็เซฟครับ พอเซฟเสร็จปุ๊บ แก้อีกไฟล์หนึ่ง คือตอนนี้งงเหมือนกันว่าทำไมต้องแก้สองไฟล์ อันนี้คือศึกษามาอีกทีหนึ่งโอเค ที่ในส่วนของตัวไฟล์ที่ชื่อว่า virtual host นะครับ vhost มันก็จะบอกตำแหน่งของ cert เหมือนกันนะครับ เราก็ใส่ตำแหน่งของ certificate เข้าไปว่า cert ของเราอยู่ที่ไหนลืม เราก็ตั้งว่าเป็น mycert dot pem ส่วน key นะครับ เราก็ตั้งเป็น mykey dot key มานี้ โอเค มี cert มี key แล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็เซฟ ทีนี้ตอนนี้ตัวตัวเซิร์ฟเวอร์ตัว Apache Web Server เราปิดอยู่นะครับ ก็จะสั่งให้ทำงานนะครับ สั่งให้มันทำงานก็คือ start อ้าว บอกว่าไม่เจอ บอกว่าหาไฟล์ chain ไม่เจอ อยู่ใน vhost โอเค ไปดู vhost ใหม่สิ เพราะเราไม่ได้เราไม่ได้ใช้ไฟล์ chain server นะครับ เพราะว่ามันเรียกอะไรอ่ะ มันไม่ได้ลิงก์กับ มัน cert มันสร้างมาจาก root CA โดยตรงมันก็ไม่น่าจะใช้ chain นะ เอาใหม่ คอมเมนต์ไปแล้วนะครับเมื่อกี้แล้วก็ start โอเค start ถ้า start แล้วมันทำงานได้ เราก็ลองเข้าไปที่เว็บเรานะครับ สมมุติว่าเราเข้าที่ธรรมดาก่อน ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย CA ดอท เน็ต นะครับ ถ้า Apache ทำงานก็คือ Apache บอกว่าทำงานตามปกตินะครับ อ้าว โอเค อันนี้คือ อันนี้คือหน้าเว็บธรรมดานะครับ ตัว เว็บธรรมดา แต่ถ้าเป็น เอช ที ที พี เอช ที ที พี เอส นะครับ แล้วก็มันถ้ามันทำงานได้ถูกต้อง cert ถูกทุกอย่างถูกมันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้คือมันจะไม่มี error อะไร เพราะว่าใน Firefox ของเราอ่ะมันมีมันมีตัว cert ของ CA ไทยไทย root CA ที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ตอนติดตั้งเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เรามีแล้วเรียบร้อย ต่อมาในเรื่องของเซิร์ฟเวอร์เรื่องของเซิร์ฟเวอร์พอมันพอมันเปิดเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้เนี่ย มันมี cert ที่ถูกต้อง sign โดยมีการเซ็นโดย CA ที่ Firefox เชื่อว่าน่าเชื่อถือ มันก็จบครับ มันก็ไม่ต้องทำอะไร มันก็บอกว่าถ้าถ้าตัว CA นี้น่าเชื่อถือ มันก็ว่ามันก็บอกว่า cert นี้ไม่มีปัญหา งั้นเราลองเข้าไปดูที่ cert ครับ ลองดับเบิลคลิกที่ตัวนี้ดู อ่า แล้วเราก็ดูอันนี้ more information นะครับ ตอนนี้จะเป็นข้อมูลที่แสดงถึง cert ของอ่าเว็บเรานะครับ เราสามารถดู cert ได้นะครับ ซึ่ง cert ของเราเนี่ยที่เราเพิ่งสร้างเมื่อกี้เนี่ยนะครับที่เราเพิ่งสร้างเมื่อกี้เราไม่ได้กำหนด organization นะครับ เราก็มีแต่ common name นะครับ แล้วก็ cert เนี้ยถูกออกโดย Thai Root CA Thai Root CA คือ CA ของเราเองใช่ไหมครับ ที่เรากำหนดเข้าไปใน Firefox แล้วว่า เฮ้ย มันน่าเชื่อถือนะ ฉะนั้นพอ Firefox มันคิดว่า Thai Root CA น่าเชื่อถือ cert ที่มาจากตัวนี้น่าเชื่อถือหมดนะครับ ฉะนั้น ตอนนี้เว็บของเราก็สามารถมีทำงาน SSL ได้จาก cert ที่น่าเชื่อถือเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะไม่เตือนอะไรขึ้นมา เห็นไหมครับ เข้ามามันก็ไม่เตือน error อะไรนะครับ ประมาณนี้ เรา install root cert เข้าไปแล้วก็จบครับ ไม่มีปัญหา